โอเคทุกคนตอนนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยว ถ้ำนาคีกันนะครับ ก็เดินทางจาก ถ้ำนาคาไปประมาณ 25 นาทีถึงครึ่งชั่วโมงนะครับ เราจะไปขึ้นทาง อุทยานแห่งชาติ
คุณน่ะเบิ่งไว้
ภูลังกานะครับ เดี๋ยวตามไปดูกันครับว่าบรรยากาศบนถ้ำนาคีจะเป็นยังไงนะครับผมไปเลยครับ โอเคทุกคนตอนนี้เราเดินทางมาถึง
ถ้ำนาคีครับ
ยังถ้ำนาคีแล้วนะครับ เวลาบ่ายโมง 40นะครับผม กับบรรยากาศหลังฝนตกนะครับ ถ้ำนาคีตั้งอยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูลังกาจังหวัดนครพนมนะครับ การเดินทางขึ้นถ้ำนาคีนะครับ จะต้องเสียค่าบริการคนละ 30 บาทนะครับผม
นี่จะได้ชมทั้งหมดนี้แหละค่ะ ตามนี้เลยนะ
มันไกลไหมครับเนี่ย
ไปกลับประมาณ3 กิโลกับ600 เมตรค่ะ
ในการเดินทางขึ้นถ้ำนาคีนะครับ เราจะต้องมีไกด์นำทางนะ ส่วนค่าใช้จ่ายในการนำทางนะครับ ก็แล้วแต่สินน้ำใจของเพื่อนๆเลยนะครับ เขาไม่ได้จำกัดว่าเราจะต้องจ่ายเท่าไหร่นะครับ
อันนี้ก็จะเป็นป้ายบอกจุดศึกษาธรรมชาตินะคะ จะมี10 จุดนะคะ ระยะทางจากจุดที่1ถึง10เนี่ยประมาณ1 กิโลกับ200 เมตร จะเป็นเส้นทางคอนกรีตแบบนี้นะคะ เดินไต่ระดับไปเรื่อยๆ พอสุดเส้นทางคอนกรีตนี้ปุ๊บ เราจะขึ้นไปอีก600 เมตร ก็คือเป็นจุดชมวิวหน้าผานาคี ระยะช่วงเนี้ยก็คือเราจะได้ชมเสียนทั้ง9เสียนเลยนะคะ และการเดินทางของเราจะเดินทางเลาะริมทางน้ำตกแบบนี้เลยค่ะ และเราจะตัดผ่านน้ำตกใหญ่ตรงเนี้ยเราจะเห็นเลยค่ะ น้ำตกชั้นที่4นะคะ ที่นี่จะมีน้ำตกทั้งหมด7ชั้น แต่ว่าเราหักไปชั้นที่4เพื่อจะตัดไปเที่ยวถ้ำนาคี ขออนุญาตองค์ย่านาคีที่สองคือการเดินทางด้วยแพ
เส้นทางการเดินในช่วงเริ่มต้นนะจะเป็นเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาตินะครับ ทางเดินเป็นปูนนะครับเลียบทางน้ำตกระยะทางกว่า 1.5 กิโลเมตรนะครับ การที่เราเดินเลียบน้ำตกนะครับ จะทำให้เราได้ยินเสียงน้ำไหลในระหว่างที่เราเดินทางนะครับ ก็จะทำให้เรารู้สึกหายเหนื่อยไปได้นะ จุดหมายของเราในวันนี้นะครับก็คือผานาคีแล้วก็ถ้ำนาคีนะครับ บริเวณจุดนี้นะครับที่ป้ายบอกว่าเราสามารถเจอเห็ดแชมเปญได้ง่าย ๆนะครับ
อันนี้เราเจออะไรกันครับเนี่ย
อันนี้เห็ดแชมเปญอันนี้บานแล้ว
มี เป็นเห็ดแชมเปญนะครับ
ครับเห็ดแชมเปญ อันนี้พบยากครับ แต่อันนี้จะเป็นสีส้มจะมีสีแดง
ถือว่าอุดมสมบูรณ์ใช่ไหมถึงได้เจอนะ
ใช่ใช่ครับ อันนี้อุดมสมบูรณ์
โอเค ไปจุดต่อไปครับ
ครับ
และนี่คือเห็ดแชมเปญที่เราเก็บภาพมาฝากเพื่อนๆกันนะครับ เส้นทางจากจุดนี้ก็ยังคงเป็นเส้นทางเดินเรียบๆนะครับ เป็นถนนคอนกรีตสามารถเดินทางได้ง่าย ๆ ครับ
โอเค ทุกคนตอนนี้เราเดินทางมา เกือบถึงแล้วนะครับ ตอนนี้กี่โลนะครับไกด์
1 กิโลกับ200 เมตร
1 กิโล200 เมตรนะครับ อีก600 เมตรใช่ไหม
600 เมตรค่ะ
เราก็จะเจอ unseen ของที่นี่นะครับ ถ้ำนาคีนะครับผม
ตอนนี้มีทะเลหมอก
ระยะทางต่อจากนี้ไปอีกประมาณ 600 เมตรนะครับ เป็นเส้นทางธรรมชาตินะ ต้องใช้ความระมัดระวังในการเดินทางพอสมควรนะครับ ซึ่งช่วงที่ลาดชันเนี่ยทางอุทยานเขาได้มีเชือกขึงไว้ให้เราจับนะ สลับกับบันไดเล็กๆ ให้เราปีนได้เป็นระยะระยะนะครับ เมื่อเราเดินทางมาถึงจุดนี้นะครับทำให้เราสามารถมองเห็นต้นน้ำตกได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับผมไกด์บอกว่าให้เรารีบเดินนะ เพราะว่าความสวยงามเนี่ยรอเราอยู่ข้างหน้านะครับผม แต่เราก็อดไม่ได้นะครับที่จะเก็บภาพสวยๆมาฝากเพื่อนๆนะครับในระหว่างทางนะ และนี่ก็คือความสวยงามที่เราเดินตามเสียงมาตลอดทางนะครับผม เมื่อเราดื่มด่ำกับบรรยากาศของน้ำตกได้พอสมควรนะครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องเดินทาง ไปยังถ้ำนาคีกันแล้วนะครับผม และนี่ก็เป็นจุดแรกนะครับที่เราขึ้นมาพบเศียรนาคีนะ จุดนี้ก็คือเศียรที่ 9 นะครับ หลังจากที่เราได้ถ่ายรูปสักพักหนึ่งนะครับ ก็ถึงเวลาที่เราต้องเดินทางไปถ้ำนาคีกันต่อแล้วนะครับ ทางเดินจุดนี้นะครับ เราต้องเดินลัดเลาะผ่านหน้าผาไปนะ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขามีที่กั้นไว้นะ
ทีนี้เรามาทำการแบกถ้ำนะคะ แบกหินที่ภูลังกานะคะ แบกเอาโชคเอาลาภนะคะ
แบบมีรอยยิ้ม
แบกเงินแบกทองกลับบ้านค่ะไหวไหม นี่ ไหวอยู่ยังได้ยังได้
และนี่ก็เป็นเศียรนาคีอีกเศียรหนึ่งนะครับ แต่ว่าผมไม่รู้ว่าทางอุทยานเนี่ยเขาให้ลำดับที่เท่าไหร่นะครับสำหรับเศียรนี้นะ ที่เห็นอยู่บริเวณด้านหน้าของเพื่อนๆตอนนี้นะครับ ก็คือเศียรที่2นะ เราสามารถเดินจากจุดนี้เข้าไปยังถ้ำนาคีได้เลยนะครับณบริเวณจุดตรงนี้นะครับก็คือถ้ำนาคีนะครับ จะมีเศียรนาคีเนี่ยอยู่บริเวณด้านล่างตรงนี้นะครับ และนี่ก็คืออีกเศียรหนึ่งนะครับ ซึ่งจะมีลักษณะคล้ายๆเกล็ดงูนะครับ ที่อยู่ด้านหน้าของเพื่อนๆตอนนี้นะครับ ไกด์บอกว่าคือพระพุทธฉายนะครับ และตอนนี้ไกด์กำลังจะพาเราเดินทางไปดูเศียรต่อไปนะครับ และสังเกตเห็นว่าใต้ก้อนหินมีหินลักษณะคล้ายๆงูขดอยู่นะครับ และอีกเศียรหนึ่งที่เราเดินทางมาชมนะครับ ก็คือบริเวณด้านบนนี้นะครับ และหินก้อนนี้มองดูก็คล้ายๆปลาโลมามากเลยครับ เส้นทางศึกษาธรรมชาติของเรายังไม่จบนะครับ เพราะว่าจุดหมายของเราก็คือผานาคีนะครับ วันที่เราเดินทางไปถ้ำนาคีนะครับ มีฝนตกลงมานะ ทำให้บรรยากาศดูชุ่มฉ่ำมากๆเลยครับ และเมื่อข้ามบันไดตรงนี้ไปนะครับ เพื่อนๆก็จะได้พบกับจุดชมวิวของผานาคีนะครับ ซึ่งมีความสวยงามมากๆเลยครับ และบริเวณด้านหน้าของเพื่อนๆนะครับ ก็คือความสวยงามของผานาคีนะครับ และเมื่อเรามองไปด้านล่างนะครับ ก็จะเห็นน้ำตกที่เราผ่านมาเมื่อกี้นะ และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องเดินทางกลับกันแล้วนะครับ เส้นทางที่เราเดินทางกลับนะครับ ก็จะเจอกับเมืองบางบทนะ หลังจากที่เราเดินผ่านเมืองบางบทนะครับ ก็จะพบกับเศียรนาคีอีกเศียรหนึ่งนะ เสียดายที่ไม่ได้ถ่ายวิดีโอมาให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ เพราะว่าระหว่างทางเนี่ยมีการเก็บภาพจนแบตหมดนะครับผม ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการเที่ยวถ้ำนาคีในวันนี้เนาะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็อย่าลืมแวะไปเที่ยวกันเยอะๆนะครับ วันนี้สองเราเล่าเรื่องขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ